ผมเพิ่งเล่นเป็นเมื่อกี้เนี่ยผมจะพาทัวร์นะครับผม เรากำลังจะไปกันแล้วครับผม <laughs> ตะคุตะขามาก แวะถ่ายรูปครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฟีฟ่า
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาเล่นวันแรกครับแต่มันเก่งแล้วครับปล่อยไปครับผม นี่ครับ แล้วก็วนไปให้ดูรอบหนึ่งครับผม นี่เราจะของผม มันมั่วมากครับผม ดูจัดการทุกคน แล้วก็แวะถ่ายรูปไปปะปลายครับผมคนเป็นสตาร์ก็อย่างเงี้ยครับผม
พี่คิม
ใช่แล้วครับผม
ให้ผมตามจาก
โอ้เข้าในรายการนี้เนี่ยมาดู สามีภรรยาของผมเนี่ยที่ถูกต้องนะครับผม น้องวินอยู่ที่รักครับผม
ครับผม
น้องเล่นเก่งนะครับบอกว่าเก่งไหมครับผมนะครับบอกเลย
ใช่พี่คิมนี่สุดยอดมากลองดูพี่เรา
ให้แล้วครับ
โอ้ย ผมถือไหม
ฮะ
พี่ถือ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 รายการพี่
ครับผม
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 แมวน่ารักครับผมว่ากัน
ก็ตอนนี้กำลังเล่นอยู่กับพี่คิมนะครับนี่ไฮไลท์หนึ่งในลานเนี่ยน่าจะเป็นพี่คิมแล้วเพราะหัวใจที่หลัง หัวใจที่หลังพี่คิมเนี่ยมันใหญ่มากทำให้เป็นไฮไลท์เลยครับ
เออ เออ ครับผม
เนี่ยก็
วันนี้นี่เราพบกับเซเลบครับผม อุ้ยขอโทษนะครับ
เขาไปแล้วเขาไม่รอแล้ว
ไหนหลังนี่เหรอ ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวถ้าล้มเนี่ยเป็นแน่ๆใจเย็นนะครับถือว่าเราวนกันมารอบหนึ่งแล้ว
ครับผม ครับผม
ก็คือใจเย็นเราควรจะคืนโทรศัพท์
ไม่โทรศัพท์เขาอยู่ฝั่งโน้นครับผม
ได้เหรอ
แล้ววนไปอีกรอบนึงครับผม
นี่นะฮะพี่แบงค์นะฮะ
เราสองคนจะมาโชว์สเต็ปเทพให้ดูกันครับผม
ยังไงครับผม
และการที่จะล้มแล้วมาขุดลง
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
ตรงนี้น้ำเยอะ
เมื่อยเท้าไหมครับ
เมื่อยครับ
เขาเรียกว่าเป็นการเสียตังค์มาเพื่อทรมานตัวเองครับผม